ก็เกิดหลังวัดนะครับอย่างที่พระอาจารย์อู้ไว้นะครับก็คนบ้านหนึ่งเมืองอูจ้างเตหลายนะครับก็ขอบคุณที่คอยเชียร์คอยให้กำลังใจนะครับทุกอย่างเลยนะฮะแล้ว ต้นเดือนหน้าครับจะมีผลงานของเต้ออกมาให้ได้ฟังแน่นอนครับรอฟังกันนะครับขอบคุณครับ
ลูกๆอยู่ตั้งลุงถ้าบอกคืนมาแพ้ก็คืออุ้มหมูคือปักเต้เลย <laughs> อยู่ตั้งลุงหลายคนอยู่เอาต่อไปขอกลับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเต้นะครับ เต้ธีระจันยาสิริกุลนะครับ ลูกหลานคนเมืองน่านนะครับ ผมเต้เดอะสตาร์ที่รู้จักกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่คอยเชียร์ คอยให้กำลังใจและคอยโหวตเต้ตั้งแต่แรกนะครับ ตั้งแต่ week แรกจนถึง week สุดท้าย week ประกาศผลนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ โดยเฉพาะคนน่านเลยนะครับ ขอบคุณคนน่านทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นต่างอำเภอหรือว่าคนในเมืองนั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณมากที่โหวตนะครับ ขอบคุณที่คอยให้กำลังใจกันตั้งแต่แรกนะครับ เร็วๆนี้ครับจะมีผลงานออกมาให้ติดตามกันแน่นอนครับ แล้วอย่าลืมติดตามกันนะครับ คนจังหวัดน่านนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะครับ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝัน
สวัสดีครับ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่เชียร์ครับ ที่เชียร์ที่โหวตนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ แล้วก็ คนเมืองน่านบ้านเราเนาะไม่ลืมกันนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ค่ะ
นะครับ ขอบคุณนะครับถึงผมไม่ได้เรียนที่นี่นะครับ ก็ยังไงก็คนน่านเหมือนกันเนาะ
จ้ะ
นะครับขอบคุณจริงๆครับ
โอเคนะคะ
ครับ
จะเจอกันที่โรงอาหารไหมคะ
โรงอาหารใช่ไหมฮะได้ไปเลย
โรงอาหารนะคะขอบคุณของเรา
เลี้ยงข้าวผมด้วยผมไม่ได้เชียร์อยู่บนนอกครับนอกขอบคุณอาจารย์ทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณนักศึกษาทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จ้า
พี่เต้พอกล้องจีบกันละ
โอ้ยไม่ได้อย่ามาหอมคุณเพียวเพียว
เต้เป็นมาแล้วใครเซี่ยวฟรีเต้
เซี่ยวฟรีนะครับ
วีล่าหูจักก็เซี่ยวฟรี จักอยู่นอก
รู้จักแต่โซเชียลแคมเนี่ยนะ
<laughs> ไม่มีอะไรมากแค่มาขอบคุณ สวัสดีโซเชียลแคมนะครับ เอาล่ะจากนี้ไป ที่ผู้จัดการเป็นบอกว่ามีของขวัญมามอบให้นะเต้นอก นะครับ เจ้าอ๋อ ตัวแทนจะมอบให้พี่เต้คุณช้าอาจจะได้ทักแท็กมาอยู่ทางฝั่งไลน์แล้ว เอาละครับจากนี้ไป อ่ะมันจะอู้อย่างน้อยก็เข้าไปเนี่ย บอกเป็นอย่าง
เสื้อไหม
น้องๆจะมอบดอกไม้เป็นกำลังใจให้พี่เต้ครับ
ครับ
เอาจริงใครคิดว่าตัวเก่างามที่สุดในวิทยาลัยเทคนิคน่านนี่อ๋อมาเลยเต้จะกอดแต่ก็จะหอมแก้มครับ อ๋อ
ถามหรือยัง
ถามแล้วเพราะว่าเป็นอันนี้แหนอีล่าแท้อันเอาไขมันเจอกับเกางามที่สุดเอาเล่นเกมแฟนพันธุ์แท้อ่ะอันนี้หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่ง
อาลาจื่อหยัง
เจมส์ค่ะ
เจมมี่ เจมมี่
เจมส์โหวตไปกี่รอบ
ซีกรอบ
10 กว่ารอบ
ขอหลักฐานที่มาโทรศัพท์มา
ขอสองคนขอสองคนเขาจะเล่นเกมท้ายใจกันสักหน่อยหนึ่งคนแรกจีเจมส์คนที่สองเจอเลยครับ
มา
ชื่ออย่างครับ วันนี้เขามาเวอร์ชันเมืองนอกเต้
เจ้า
ครับ
เจ้าเราปักเมียงละ
เจมส์ก็ตาย
เสียงก็ตาย
เขาจะเล่นเกมอัน
ใส่ใกล้เคียงกันมาก
ครับ เขาจะลอก เขาจะคือสองคนนี่170อ้าวเจมส์
180ค่ะ
180ก็
ถูกต้องเหรอ
บ่ถึงจ้ะ
เนี่ยเอาเฮ้ยกระโดดกระดูระหว่าง170ถึง180
176ค่ะ
ฮะ
176
175ครับ 175
175 175ถูก เจมส์ตกเอายกผมมีดวงก็ไปเต้กันเนอร์
อืม
ปิ๊กไปหาผัวลายเลย มึงกลับไปหามึงกลับ
ได้แล้วนะ
หาได้คนนี้
เดี๋ยวถามปีว่าปีกันได้น้อง
เอาสรุปแล้วจะบอกเพื่อนน้องอย่างเขาจีน้องจีได้อย่างครับ
น้องตาย
น้องตาย เจมส์เพื่อนน้องตายเลยอีกเต้ครับ
จ้ะเดี๋ยวขอกรน้องเจมส์กัม
เจมส์ก็จะเป็นการก้อนและปลอบใจเนาะ ครับขอบคุณจันแนกนะครับวันนี้ก็เต้เดอะสตาร์นะครับก็มีท่านนายกเทศมนตรีเมืองน่านตัวท่านสุรพลเทียนสูตรนะครับแล้วก็มีคุณอเนกสิทธิจากสสสคุณอเนกมารณรงค์เหลืองบุรีเนาะ พี่เต้มอบรางวัลก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณวิทยาลัยเทคนิคน่านท่านผู้อำนวยการราเชนกาบคำตัวนะครับดีเอื้อเฟื้อเนาะในอนุญาตให้เขามาถ้าบ้านเขาจะโดนข้อหาบุกลุกเนาะแต่ก็ถ้าเขาบอกขออนุญาตท่านผอแต่ก็ ครับ พี่เต้เขาจะลงหลุมได้ก่อนนี่เต้สะดวกก่อนไป เขาลงไปหลุมน้อยเอา เดี๋ยวพี่เต้จะลงไปหลุมปีเจ้าก็จะลงไปหลุมตัวแล้วเอา ลงไก่ย่าง เขากระโดดข้ามนี่ได้ก่อนหายตัวได้ก่อน จะมีตัวแทนของน้องๆเทคนิคจะมอบจอดอกไม้ก่อนนะครับขอเชิญตัวแทนมามอบจอดอกไม้ เจิญเจ้าเจิญเจ้า แล้วก็ตัวแทนที่บอกมาเทคเนี่ย โอ้ยอย่าเจ๊งเอาแต้ฮะ มึงเขาได้ผัวเขาได้นักหน่อยอย่างนี้เนาะ ใครมีผัวตัวสั้นน่ะ
เนาะ
<laughs> น้องเจมส์ เจมส์เอาเจมส์ไทยโหบอย่าเซี่ยวฟี่กับเซี่ยวฟี่กันจะได้ ฟุ้งฟิ้งหรือยังแต่งหน้าฟุ้งฟิ้งหรือยัง
โอ้พี่กับน้องเจมส์เซลฟี่กับพี่เต้เลยนะคะ
ขอบคุณนะครับก็เป็นการขอบคุณนะฮะ
ค่ะ
แฟนๆชาวเทคนิคน่านนะครับจากเต้เดอะสตาร์10ก็จะได้ทำชื่อเสียงนะฮะแล้วก็ได้มีโอกาสในการร้องเพลงให้น้องๆฟังกันอย่างมีความสุขสรุปแล้วเขาลงอยากคนเข้าเขาก็ลงแล้วเนาะ เต้ลงคนเดียวพอ ต่อไปที่ตัวแทนของวิทยาลัยจะมอบให้จะกล่าวอย่างสักหน่อยครับ เราจะมอบไหมให้คุณแม่
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณวิทยาลัยเทคนิคน่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณสำหรับช่อดอกไม้นะครับขอบคุณมากนะครับ ครับใครเฮียนกับผู้ทรงหม่องยกมือแล้วเปิดปีเอง <laughs> เปิดน้อยๆนะอย่างเงี้ยอาจารย์ทรงหม่องนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวปีจะไปต่อแล้วนะครับเดี๋ยวถ่ายบนรถนะครับเนาะเดี๋ยวถ่ายบนรถครับ
โอเคครับขอบคุณจัดครับ เอาละครับมาเจอเลยครับเอาพี่เต้พอมีเวลากับน็อตอันนี้จะรีบขึ้นเที่ยงไปหลวงพระบางต่อจะไปเปิดคอนเสิร์ตที่สปป ขอบคุณจันนะขอบพระคุณนะครับคณาจารย์ทุกท่านตัวนะครับติดตามผลงานเร็วๆนี่ท่านเจมส์ที่บอกแล้วว่าไม่ได้ใจนะครับจะหวันติ๊กๆเนาะ นี่จะกรจะหวันมันเอาอยู่ท่าน
เอาดอกไม้ไปดอกไม้ครับไปเตื้อ
พอ เอาดอกไม้มาเฮ้ยซะบอกคนจีพอเอา
นะขอบคุณจัดนักนะครับขอบคุณที่เชียร์ที่โบนนะครับขอบคุณจัดหลายนะครับ
ครับ
ครับ
แม่อ้วนเชียงใหม่
ขอบคุณนี่แม่อ้วนแม่อ้วนแม่อ้วน
อ๋อแม่อ้วนแม่ยศเนาะแฟนครับ
แม่อ้วน
เชียงนี่หันก็ นี่นะครับ
ครับ
นะก็ เป็นการมาขอบคุณนะครับ
ครับ
เพลงจากเต้เดอะสตาร์ซิฟเนาะเป็นบิ๊กบ้าน
ครับ
เนาะ นะครับ
ครับขอบคุณจ้านะครับขอบคุณขอบัคุณขอบคุณขอบคุณเลยครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คร บ ออกรถได้
จ้า
เอา
ปัดเถอะถอดมาหนึ่งเลย ถอดละ
เฮ้ยเดี๋ยวกันรุ่นนี้เป็นกี้จ้าเดี๋ยวกันหรือจะได้
เหลือ
ขอเสียงให้กับเต้เดอะสตาร์หน่อย เอาละครับจอดตรงนี้เลยพี่เต้แวะมาหาน้องๆนะครับ
ค่ะ
นี่คือคุณน้อย
สวัสดีครับผมเต้นะครับเต้ธีระจันยาศิริกุลนะครับ
คุณน้อยฟุตเพลงก่อนเนาะ
เดี๋ยวให้พี่เต้ทักทายน้องๆนะศิษย์เก่านะคะ
น้องๆรู้จักพี่เต้เดอะสตาร์10หรือเปล่า รู้จัก รู้หรือไม่ว่าพี่เต้เคยเรียนที่นี่ด้วย รู้ได้ไงอ่ะ รู้ได้ยังไงเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ทันนะให้พี่เต้ทักทายครับน้องอูนไอ้อูนอย่างก็ได้อูไทยก็ได้ได้หมด พูดภาษาไทยดีกว่าเนาะ
ได้ครับ
นะครับก็ที่จบจากโรงเรียนนี้นะครับอาจารย์หลายๆท่านที่เคยสอนก็ยังอยู่นะครับอย่างเช่นอาจารย์นะครับขอบคุณมากนะครับที่เคยสอนทุกอย่างนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆนะฮะที่มา
ครับ
ต้อนรับเป็นอย่างดี
เด็กเยอะมาก
แปรงฟันกันหรือยังเนี่ย
กำลังแปรงฟันอยู่
นี่ถ้าเกิดว่าโรงเรียนอนุบาลแล้วแปรงฟันเสร็จแล้วก็ไปนอนหลับ
เอาละครับ พี่เต้แวะมาขอบคุณคุณครูแวะมาขอบคุณน้อง
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าพี่จะมาแวะบ่อยๆ
เราจะมอบภาพ
มอบรูป
ลายเซ็น
พร้อมลายแทง
ใจเย็นๆนะคะเด็กๆอย่าดันมาค่ะ เดี๋ยวเราจะฝากคุณครูประจำชั้นไว้
อย่าดันมานะคะน้องๆนะคะถอยหลังนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะน้องๆค่ะ น้องคะถอยหลังนิดนึงนะคะข้างหลังอย่าดันมานะคะน้องๆค่ะน้องๆคะอย่าดันมานะคะถอยหลังค่ะถอยหลังค่ะถอยหลังเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะน้องๆ
อย่าดันมานะครับเพื่อนล้มเพื่อนล้มอย่าดันมาเพื่อนล้มเพื่อนล้มอย่าดันมาครับอย่าดันมาเพื่อนล้มเพื่อนล้ม เพื่อนล้มแป๊บนึงครับอย่าดันมา ถอยไปก่อนถอยไปก่อนถอยไปก่อน
นะคะ
เพื่อนล้มเพื่อนล้มถอยไปก่อนถอยไปก่อน เดี๋ยวทุกคนอยู่กับที่ทุกคนอยู่กับที่ ทุกคนอยู่กับที่
อ้าวนักเรียนค่ะนักเรียนถอยไปคุณครูจุฬาลักษณ์ให้ถอยไปได้ยินไหมคะ
มาแล้ว
5 4
มาแล้ว
3เอา ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ ถอยไปได้ยินไหมคะลงมาเลย3 2ไม่งั้นเดี๋ยวคุณครูจะให้ซักไทยนะแถวนี้ทั้งหมดเลย ไปเร็วนี้เร็วห่างกัน3 เมตรออกไปเดี๋ยวนี้ค่ะ ออกไป3 เมตร
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ ถ่ายมันเสียงมาก ปากกาไม่ค่อยติดแล้วอ่ะ
เอาลิ้นแตะแตะดิ
สวัสดีครับ
ดีมาก
ปฏิบัติพี่ชาย
รอ
ร้อนไหมครับ
นั่งไหมครับเย็น โปะคอไปก่อน ใส่คอต่อไว้
วันใช่ยังไงวันใช่ นี่ครับ
สาวหรอก